โอมศรีศรีพรหมรังสีนามะเตโชมหาสัมปันโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโสสัพพสิทธิภวันตุเมนะโมโพธิสัตโตพรหมรังสี ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ ขณะนี้เวลา 7:32 นาทีของเช้าวันที่ 25 เดือนพฤษภาคม 2567 นะครับ ต่อไปนี้สุดใจอนุรักษ์พระสมเด็จจะพาเพื่อนๆมารับชม พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มองค์นี้นะครับ เมื่อก่อน องค์นี้ เมื่อ2 ปีที่แล้วจะมี แมงกินพระอยู่ในพระองค์นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าสุดใจได้เป่าออกไปแล้วนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ตัวใสๆเล็กๆนะครับ เพราะว่าสุดใจ ขาดประสบการณ์ไม่มีความรู้ ก็เลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มาดูคลิปย้อนหลังของอาจารย์หลายๆท่านหลายๆช่อง ก็บอกว่าแมงกินพระ ที่อยู่ในองค์พระนี้ แสดงว่าองค์พระองค์นั้นก็จะมีแต่ อินทรีย์สาร ที่อยู่ในองค์พระของท่านนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูความเก่าขององค์พระองค์นี้นะครับ คราบน้ำว่านน้ำปูนเขาระเหิดขึ้นมาทับถมราดำจุดนี้นะครับ น่าจะเป็นรักเก่าของท่านเป็นรารักอยู่นะครับ แล้วก็จะมี คราบน้ำปูนน้ำว่านระเหิดขึ้นมาทับถมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ดู ให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็จะมีรอยรักอยู่นะครับ แต่ว่ามี คราบ ความชื้นของน้ำปูนน้ำว่านในองค์พระเขาระเหิดขึ้นมาทับถมชั้นลักอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนาพอประมาณครับองค์นี้ นะครับ มีความหนาพอประมาณนะครับ พิจารณาดูแล้วน่าจะ ด้านบนจะกว้างกว่าด้านล่างนิดนึงนะครับ น่าจะมิลหนึ่งหรือ2 มิลประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับว่าด้านบนท่านจะกว้างกว่าด้านล่าง หรือเปล่าเอ่ย กว้างกว่าประมาณ2 มิลนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูลายกลับท่านนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆด้านล่างจะแคบกว่าด้านบนประมาณมิลหรือ2 มิลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็มีผงแวววาวอยู่ในองค์พระอยู่นะครับท่านขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับอยู่ตรงจุดที่มี รารักดำๆจุดนี้นะครับ ก็จะมีแสงแวววาวอยู่นะครับ น่าจะเป็นผงทองหรือผงเงินอะไรไม่ทราบได้นะครับเพิ่งมาขึ้นนะครับ เพราะได้มาก็2 ปีกว่าแล้วท่านเพิ่งมาขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนี่แหละครับ เมื่อก่อนทำคลิปไม่เป็นครับก็ได้แต่สะสมเอาไว้เก็บเอาไว้ได้มาก็มาทำความสะอาดท่าน ขออนุญาตท่านนำ ลง น้ำอุ่นแล้วก็แปรงสีฟันปัดท่านก็ขออนุญาตท่านก่อนนะครับอาราธนาขออนุญาตท่านไม่ได้ลบหลู่ท่าน นำท่านได้มาทุกองค์สุดใจจะนำลงแช่น้ำอุ่นแล้วก็ แปรงสีฟันปัดทำความสะอาดผิวพรรณของท่านนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้อง 30x ซูมให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขออนุญาตโน้มโทรศัพท์ เข้าใกล้หน่อยนะครับ จะให้ชมในจุดที่ รารักดำจุดนี้นะครับ ท่านจะมีแสงแวววาวอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นแสงเงินแสง ละลายสีนะครับ ดูสะท้อนแสงหน่อยนะครับ ยังดู แสงธรรมชาติของท่านนะครับ นี่ครับความเก่าของท่าน ระเหิดขึ้นมามีความ ฉ่ำความชื้น และวรรณะสีระเหิดขึ้นมาบน ผิวพระของท่านสีอ่อนแก่แตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ สีมีเข้มมีอ่อน
คิดว่าหมดสภาพแล้ว
นะครับ
เฮ้ย อย่าว่ากันดีนะ
ดูนะครับ นี่คือคราบน้ำปูนน้ำว่านเขาระเหิดขึ้นมานะครับ เคยล้างไปแล้วแต่ไม่ออกนะครับเคยล้างไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว สุดใจล้างก็แค่แช่น้ำอุ่นแล้วก็แปรงสีฟันปัดทำความสะอาดให้ท่านนะครับ แต่จุดนี้เมื่อผ่านไปแล้ว2 ปีก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเอาแว่นขยายช่วยหน่อยนะครับ นี่แว่นขยายนะครับ ฐานล่างของท่านสวยงามนะครับ จะมีร่องรางน้ำหรือเปล่าหรือว่าฐานตัน มองไม่รู้นะครับเพราะว่า เขา ความชื้นของน้ำ ว่าน น้ำปูนเขาระเหิดขึ้นมาทับถมนะครับมองไม่รู้ว่า มีร่องรางน้ำที่ฐานหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ เนี่ยจุดนี้นะครับ วิเคราะห์ไม่ถูกเลยนะครับว่า เป็นร่องรางน้ำหรือ ไม่เป็นนะครับ ถ้ามีร่องรางน้ำก็น่าจะเป็นพระยุคปลายถ้าไม่มีก็น่าจะเป็นพระยุคต้นนะครับสุดใจพิจารณาเอาแบบนั้นนะครับ ตามครูบาอาจารย์ที่สุดใจได้ศึกษาได้ติดตามช่อง YouTube มา หลายสิบอาจารย์ที่สุดใจได้ติดตามท่านมานะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆได้ดู ด้านข้างของท่านหน่อยนะครับ ความชื้นของน้ำปูนน้ำว่านก็ระเหิดขึ้นมาทับถมทั้งด้านข้างด้านล่างด้านบนนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตรงนี้พิเศษมากเลยนะครับ ธรรมชาติเขารังสรรค์ขึ้นมาเองนะครับแบบนี้ เราจะไปปรุแต่งให้เป็นลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับ นอกจากธรรมชาติเขารังสรรค์ขึ้นมา ตาม มวลสารของท่านตามเนื้อปูนของท่านว่าเขาจะระเหิดขึ้นมายังไงทับถม ชั้นลักยังไงด้านหลังก็น่าจะมีรอยรักเก่า หรือเปล่า แต่คราบน้ำปูนน้ำว่านเขาระเหิด ทับถมนะครับผม ระเหิดดันขึ้นมาทับถมนะครับขออนุญาตซูมหน่อยนะครับ ครับ ครับด้านหลังของท่านนะครับ มีสี หลากหลายสีนะครับ ทั้งสีเข้มสีจางนะครับผม สีเข้มสีอ่อนแตกต่างกันนะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆ นี่ด้านข้างขององค์พระท่านนะครับ ดูองค์รวมด้านหน้าอีกหน่อยนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้นเป็น 731 แล้วนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสุดใจจะได้นำ พระสมเด็จเก่าๆมีความชัดเจน เก่าชัดเจนที่จะมาให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูนะครับ พระของสุดใจจะเหมือนอาจารย์ท่านช่องอื่นๆของท่านหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ เพราะว่าสุดใจก็ไม่มีองค์ความรู้มากมายเพราะว่าศึกษาได้ มาแค่2 ปี 4 เดือนแล้วก็เริ่มเก็บสะสมมาเริ่มเหมามานะครับ มีโอกาสมาทำช่อง YouTube ก็ นำมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับทำคลิปจบแล้วก็จะดาวน์โหลดลงถ้าเพื่อนๆได้แจ้งเตือน ได้กดระฆังแจ้งเตือนแล้วก็จะเด้งขึ้น ในเครื่องของเพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ